ปัจจุบันต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของห้องชุดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายให้รัฐบาลขยายเพดานการเป็นเจ้าของต่างชาติเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเปิดอาซ่าเลย คอนโดมีกี่ห้องให้ต่างชาติซื้อยกโครงการเลยยังได้เลยพูดง่ายๆถ้าเป็นจริง เศรษฐาทวีสินบอกว่าน่าจะช่วยตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้มากครับ เข้าใจว่ารัฐบาลกำลังศึกษาอยู่ขอให้เป็นจริงครับ นั่นคือปี สองพันยี่สิบ ซึ่งรัฐบาลก็ไม่เปิดอ้าซ่าแบบแนวคิดที่คุณเศรษฐาคิดว่าดี นี่คือตัวตนที่สะท้อนมาในขณะที่สวมหมวกเป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ นะ เพราะฉะนั้น สะท้อนว่า คุณเศรษฐายังมีแนวคิดแบบนี้อยู่ไหม แล้วถ้าได้เป็นนายกจริงจะผลักดันเรื่องนี้หรือเปล่า ควรพูดให้ชัดเจนนะครับ ประชาชนจะได้ทราบจุดยืน ว่าพร้อมที่จะเปิดอาซาให้ต่างชาติซื้อห้องชุดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแนวคิดเดิมของตัวเอง หรือว่าพอมาเป็นนายกแล้ว ก็ต้องคิดในหลายมิติมากขึ้น เหมือนที่พลเอกประยุทธ์เตือนน่ะ ว่า บริหารเศรษฐกิจประเทศ มันไม่เหมือนบริหารธุรกิจ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์พูดถูก บริหารธุรกิจกับบริหารเศรษฐกิจของชาติไม่เหมือนกัน บริหารธุรกิจคิดแบบนี้ไม่เป็นไร นักธุรกิจต้องการกำไรสูงสุดต้นทุนต่ำสุด แต่ถ้าเป็นบริหารเศรษฐกิจ คิดแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้มันจะมีมิติเรื่องความมั่นคง